ครับวันนี้รื้อ ปู่เขียวของเรา รื้อดูช่วงล่าง ออกหมดเลยสี่ล้อ มาดูกัน ว่าช่วงล่างยังดีไหม ไม่ผุนะครับคันซียังดี ยังดียังดี ดูตรงนี้ ผ้าเบรกก็ยังพอมีใช้ได้ ลูกหมาก อยากหลวมนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนวันนี้ ถอดออกมาแล้ว เราจะทำการ พ่นสนิม พ่นกันสนิมนะครับพ่นสีกันสนิมกัน ทำกันเองทำกันเองวันนี้ซื้อสีมาแล้ว พอดีที่ ไม่ได้เข้าอู่นะครับวันนี้เราจะทำกันเองแล้วค่อยมาดูกันเวลา พ่นเสร็จแล้วมันจะสวยงามขนาดไหน ล้างแล้วเสร็จแล้วครับ ไม่มีผุ โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูตอนพ่นเสร็จกันนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนปู่เขียวของเรางานแรก ประเดิม